สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คุณเชื่อไหมครับว่า ร้านเล็กๆในไทยที่หลายคนมองข้ามกำลังกลายเป็นแบรนด์ที่ท้าทายยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่างโคคาโคล่า Pepsi และ Red Bull ได้สำเร็จ นี่คือเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้น และคุณจะได้รู้ว่า อะไรทำให้เครื่องดื่มไทยธรรมดาธรรมดา กลายเป็นสัญลักษณ์ที่คนทั่วโลกยอมรับ ไม่ใช่แค่เพราะรสชาติ แต่เพราะกลยุทธ์และความกล้าที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง คลิปนี้จะเปิดทุกมุมมอง พาคุณเจาะลึกทีละขั้นว่า แบรนด์ไทยก้าวสู่เวทีโลกอย่างไร และคุณอาจได้แรงบันดาลใจที่จะมองธุรกิจเล็กๆของคุณ ในแบบที่ไม่เคยคิดมาก่อน จุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่ใครไม่เคยคาดคิด คุณเคยเชื่อไหมครับว่าเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนเวทีโลก มักไม่ได้เริ่มจากห้องประชุมหรูหรา หรือบริษัทข้ามชาติที่เต็มไปด้วยเงินทุนมหาศาล แต่บางครั้งมันเริ่มต้นจากร้านเล็กๆ ริมถนนในประเทศไทย ที่หลายคนอาจไม่เคยหันไปมองด้วยซ้ำ ลองจินตนาการนะครับ โต๊ะไม้เก่าๆ เครื่องดื่มไม่กี่บวด ตู้เย็นที่เปิดปิดแล้วมีเสียงดัง อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่จะกลายเป็นแบรนด์ระดับโลกในวันหนึ่ง และสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นจริงกับแบรนด์ไทยหลายราย ที่วันนี้ไม่ได้แค่ขายในตลาดบ้านเกิด แต่ไปปรากฏอยู่บนเวทีการแข่งขันระดับนานาชาติ เคียงข้างกับคู่แข่งระดับโลกอย่างโคคาโคล่า Pepsi หรือแม้แต่ Red Bull ที่เคยเริ่มต้นจากประเทศไทยเช่นเดียวกัน สิ่งที่น่าสนใจก็คือ แบรนด์เหล่านี้ไม่ได้เริ่มจากความยิ่งใหญ่ แต่เริ่มจากความฝันของคนตัวเล็กๆ ที่เชื่อว่าของไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลก แต่คำถามคือ อะไรทำให้ร้านเล็กๆ ที่หลายคนอาจมองข้าม สามารถกลายเป็นแบรนด์ที่ต่างชาติรู้จักได้ ความจริงที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น คุณอาจจะคิดว่าการสร้างแบรนด์ต้องใช้ทุนมหาศาล ต้องมีทีมการตลาดเก่งๆ ต้องมี connection ระดับโลก แต่ในความจริงแล้วสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของแบรนด์ไทย ไม่ใช่เพียงแค่เงิน แต่คือความเชื่อและการมองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม เช่นเดียวกับเจ้าของกิจการไทยหลายรายที่ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับทุน แต่เกิดมาพร้อมกับแรงบันดาลใจและความกล้า พวกเขาเชื่อว่าเครื่องดื่มที่ผลิตจากประเทศไทย สามารถยืนเคียงข้างกับสินค้าระดับโลกได้ หากมีการเล่าเรื่องที่ถูกต้อง มีการสร้างคุณค่าที่แตกต่าง และที่สำคัญ กล้าที่จะก้าวออกนอกกรอบ ร้านเล็กๆ กับความฝันที่ใหญ่เกินตัว มีคนเคยพูดว่าร้านเล็กที่มีวิสัยทัศน์ใหญ่ ย่อมไปได้ไกลกว่าบริษัทใหญ่ที่ขาดความฝัน และนี่คือจุดกำเนิดของหลายแบรนด์ไทยที่เรารู้จักในปัจจุบัน
Carabao เริ่มจากเป็นเครื่องดื่มชูกำลังขายในประเทศไทย แต่วันนี้โลโก้สีเขียวของพวกเขาไปอยู่บนสนามฟุตบอลอังกฤษในศึก Carabao คัพที่แฟนบอลทั่วโลกเห็นอยู่ทุกปี Malee น้ำผลไม้ที่เริ่มจากโรงงานเล็กๆ กลายเป็นชื่อที่ผู้บริโภคต่างประเทศยอมรับในคุณภาพ และยังมีอีกหลายแบรนด์ที่ยังไม่เป็นที่รู้จักในไทยมากนัก แต่กลับไปดังในต่างประเทศอย่างเงียบๆ สิ่งเหล่านี้กำลังบอกเราว่า ร้านเล็กไม่ใช่อุปสรรค แต่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ ทำไมต่างชาติจึงสนใจเครื่องดื่มไทย ลองคิดตามนะครับ เครื่องดื่มจากไทยแตกต่างจากตลาดโลกตรงไหน คำตอบก็คือ รสชาติและเอกลักษณ์ หนึ่ง ไทยมีผลไม้สดที่หลากหลาย น้ำผลไม้ไทยมีรสชาติเข้มข้น หอมหวาน ไม่เหมือนที่อื่น สอง วัฒนธรรมการดื่มที่ไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเป็นชาเขียว ขนมหวาน หรือสมุนไพรไทย สาม ความสร้างสรรค์ที่ปรับเปลี่ยนได้ แบรนด์ไทยมักยืดหยุ่นปรับสินค้าให้เข้ากับรสนิยมผู้บริโภคต่างชาติได้ดีกว่าแบรนด์ยักษ์ใหญ่ นี่คือสิ่งที่ต่างชาติมองหา และคือเหตุผลว่าทำไมแบรนด์ไทยที่เริ่มต้นเล็กๆ จึงสามารถตีตลาดได้ จากมุมเล็กๆในไทยสู่สายตาโลก การเดินทางนี้ไม่เคยง่าย แบรนด์ไทยต้องเจอกับการแข่งขันที่โหดร้าย ต้องต่อสู้กับบริษัทที่มีเงินทุนมหาศาล แต่สิ่งที่พวกเขามีคือ หัวใจนักสู้และความมุ่งมั่น ทุกการตัดสินใจคือความเสี่ยง ทุกก้าวคือเดิมพัน แต่เมื่อโลกเริ่มหันกลับมามองคุณค่าของสินค้าไทย แบรนด์เหล่านี้ก็สามารถสร้างพื้นที่ของตัวเองขึ้นมาได้ คำถามที่ผมอยากทิ้งไว้ให้คุณคิด วันนี้คุณกำลังมองแบรนด์ไทยเป็นเพียงแค่สินค้าท้องถิ่น หรือคุณเริ่มมองเห็นว่ามันอาจเป็นพลังซ่อนเร้นที่จะไปยืนอยู่บนตลาดโลก บางทีร้านเล็กๆที่คุณเดินผ่านทุกวัน อาจกำลังซ่อนยักษ์ใหญ่แห่งอนาคตเอาไว้ก็ได้นะครับ และนี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทาง ในตอนต่อไปเราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในแบรนด์ไทยที่สร้างแรงกระเพื่อมบนเวทีโลกอย่างแท้จริง Carabao Energy Drink พลังวัวไทยในสนามฟุตบอลอังกฤษ
Carabao พลังวัวไทยในสนามฟุตบอลอังกฤษ คุณเชื่อไหมครับว่ามีเพียงไม่กี่แบรนด์จากเอเชียที่สามารถเข้าไปปรากฏบนเวทีฟุตบอลอังกฤษ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก แต่หนึ่งในนั้นกลับเป็นแบรนด์ไทยที่หลายคนไม่เคยคาดคิดมาก่อน ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึง Carabao Energy Drink หรือที่บ้านเราเรียกกันติดปากว่า Carabao แดง จากเวทีดนตรีสู่เวทีพลังงาน จุดเริ่มต้นของ Carabao ไม่ได้มาจากห้องประชุมหรูหรา แต่มาจากวงดนตรีเพื่อชีวิตที่ชื่อว่าวง Carabao ซึ่งมีเอกลักษณ์และจิตวิญญาณของนักสู้ เป็นสัญลักษณ์ของความดื้อรั้น ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค เมื่อชื่อ Carabao ถูกนำมาใช้กับเครื่องดื่มชูกำลัง มันจึงไม่ได้เป็นเพียงน้ำหวานที่ให้พลังงาน แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณนักสู้แบบไทยๆ ที่พร้อมจะยืนหยัดต่อสู้กับแบรนด์ระดับโลก
การตัดสินใจที่เปลี่ยนเกม หลายคนอาจสงสัยว่าทำไม Carabao ถึงเลือกฟุตบอลอังกฤษเป็นเวทีในการโปรโมท คำตอบง่ายๆก็คือ เพราะฟุตบอลอังกฤษไม่ใช่แค่กีฬา แต่มันคือวัฒนธรรมโลก การที่โลโก้ Carabao ไปปรากฏบนป้ายโฆษณา เสื้อแข่ง และสุดท้ายกลายเป็นชื่อของถ้วยรางวัลอย่าง Carabao คัพ มันเท่ากับว่า Carabao ได้เข้าไปอยู่ในสายตาของผู้คนทั่วโลกนับร้อยล้านคน นี่คือการตลาดเชิงสัญลักษณ์ที่ฉลาดมาก เพราะแม้คุณจะไม่เคยดื่ม Carabao แดงเลย แต่ถ้าคุณดูพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คุณก็จะเห็นโลโก้นี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนติดอยู่ในความทรงจำ เงิน วี เอส กลยุทธ์ บางคนอาจบอกว่านี่คือการทุ่มเงินมหาศาลเพื่อซื้อชื่อเสียง แต่ถ้าคุณมองให้ลึกกว่านั้น แต่เห็นว่านี่คือกลยุทธ์ที่ถูกวางอย่างรอบคอบ เพราะฟุตบอลอังกฤษไม่ใช่เวทีของคนอังกฤษเท่านั้น แต่คือเวทีของทั้งโลก การที่ Carabao ลงทุนตรงนี้ จึงไม่ใช่การทุ่มเงินโดยไร้ทิศทาง แต่มันคือการซื้อทางลัดเข้าสู่ใจผู้บริโภคทั่วโลก และอย่าลืมนะครับว่า หากแบรนด์ไทยไปซื้อโฆษณาในทุกประเทศพร้อมกัน มันแทบเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเข้าไปอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เพียงเวทีเดียว ก็เท่ากับเจาะเข้าตลาดโลกในคราวเดียว เมื่อโลโก้ไทยปรากฏบนเวทีโลก คุณลองจินตนาการนะครับ คนไทยนั่งดูบอลอยู่บ้าน แล้วเห็นคำว่า Carabao คัพขึ้นอยู่บนจอทีวีทั่วโลก มันไม่ใช่แค่การโฆษณา แต่มันคือความภาคภูมิใจที่บอกกับโลกว่า นี่คือแบรนด์ไทย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ต่างชาติจดจำแบรนด์ได้ แต่เพราะ Carabao เลือกใช้เวทีที่ความสนใจของโลกรวมตัวกันอยู่ด้วยกัน อะไรคือบทเรียนที่เราควรเรียนรู้จาก Carabao ข้อที่หนึ่งกล้าที่จะคิดใหญ่ ถ้า Carabao ไม่กล้าฝันถึงเวทีโลก ก็คงไม่กล้าไปเป็นสปอนเซอร์ฟุตบอลอังกฤษ ข้อที่สองเลือกสนามที่ใช่ ไม่ใช่ทุกเวทีจะเหมาะกับทุกแบรนด์ แต่ฟุตบอลคือสนามที่ทุกสายตาหันมามองพร้อมกัน ข้อที่สามสร้างภาพจำ การเห็นซ้ำๆทำให้โลโก้ไทยติดอยู่ในใจแม้คนไม่เคยลองดื่มก็ตาม จากพลังวัวไทยสู่แรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ Carabao ไม่ได้สอนเราเพียงเรื่องการตลาด แต่ยังสอนให้รู้ว่า ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณกล้าที่จะก้าวข้ามขีดจำกัด จากร้านเล็กๆในไทย วันนี้ Carabao ไปยืนอยู่บนป้ายสนามเวมเบล่สังเวียนฟุตบอลที่ผู้คนทั่วโลกใฝ่ฝัน นี่คือบทพิสูจน์ว่า แบรนด์ไทยก็สามารถล้มยักษ์ได้คำถามที่อยากให้คุณคิด ถ้าวันนี้คุณมีธุรกิจเล็กๆอยู่ในมือ คุณจะยังมองมันเป็นเพียงร้านเล็กอยู่หรือเปล่า หรือคุณจะเริ่มมองมันเป็นแบรนด์ที่มีศักยภาพ ไปยืนบนเวทีโลกเหมือนอย่าง Carabao เพราะบางทีจุดต่างระหว่างความธรรมดากับความยิ่งใหญ่ อาจอยู่ที่ความกล้าที่จะคิดใหญ่เท่านั้นเอง และในตอนต่อไปเราจะพาคุณไปรู้จักอีกหนึ่งแบรนด์ไทยที่ไม่แพ้ใครในเวทีโลกเช่นกัน นั่นคือ Malee น้ำผลไม้ไทยที่ครองใจผู้บริโภคต่างชาติ
Malee น้ำผลไม้ไทยที่ครองใจผู้บริโภคต่างชาติ คุณเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาคุณเดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตต่างประเทศ สิ่งหนึ่งที่สร้างความประหลาดใจคือ บางครั้งคุณจะพบน้ำผลไม้ไทย วางอยู่บนชั้นเดียวกับสินค้าจากอเมริกา ยุโรป หรือญี่ปุ่น และหนึ่งในนั้นก็คือ Malee จุดเริ่มต้นของ Malee ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน Malee ไม่ได้เป็นบริษัทใหญ่โต แต่เป็นโรงงานเล็กๆ ที่ผลิตน้ำผลไม้กระป๋องจากผลไม้ไทยแท้ๆ สิ่งที่ทำให้ Malee แตกต่างจากคู่แข่งตั้งแต่วันแรก ไม่ใช่ทุน ไม่ใช่เทคโนโลยีล้ำสมัย แต่คือคุณภาพของผลไม้ไทยที่มีเอกลักษณ์ รสชาติเข้มข้น และหอมหวานไม่เหมือนใคร สิ่งที่น่าสนใจคือ Malee ไม่ได้วางตัวเองเป็นแค่น้ำผลไม้ราคาถูกสำหรับตลาดท้องถิ่น แต่เลือกที่จะยกระดับให้เป็นแบรนด์พรีเมียมตั้งแต่แรก เรียกได้ว่าเป็นการกล้าที่จะคิดสวนกระแสในยุคที่คนยังมองเครื่องดื่มน้ำผลไม้เป็นสินค้าเสริมมากกว่าสินค้าหลัก กลยุทธ์คุณภาพชนะทุกสิ่ง Malee เข้าใจว่าจุดแข็งของไทยคือผลไม้ และนี่คือทรัพยากรที่ต่างชาติไม่มี จึงเลือกเดินเกมด้วยการยึดคุณภาพเป็นหัวใจหลัก ใช้ผลไม้แท้จากสวนเกษตรไทย รสชาติไม่เจือจาง มีกลิ่นหอมของผลไม้จริง สร้างภาพลักษณ์ว่า Malee เท่ากับน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพ เมื่อผู้บริโภคต่างชาติได้ลอง พวกเขารู้สึกถึงความแตกต่างทันที และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ Malee สามารถก้าวไปสู่ตลาดโลกได้ การบุกต่างประเทศ สิ่งที่น่าทึ่งคือ Malee ไม่ได้เริ่มจากการครองตลาดไทยแล้วค่อยไปต่างประเทศ แต่กลับเลือกบุกตลาดต่างชาติควบคู่กัน โดยเฉพาะประเทศที่ผู้บริโภคสนใจเรื่องสุขภาพ เช่น ญี่ปุ่น เกาหลี สิงคโปร์ และตะวันออกกลาง Malee ใช้จุดขายว่านี่คือน้ำผลไม้จากผลไม้เขตร้อนที่สดใหม่ ซึ่งกลายเป็นความแปลกใหม่ที่ต่างชาติต้องการ แล้วค่อยๆตีตลาดได้สำเร็จ บทเรียนจาก Malee หนึ่ง รู้จักตัวเองให้ชัด Malee รู้ว่าไทยมีผลไม้ที่ไม่เหมือนใคร และเลือกใช้สิ่งนี้เป็นจุดขาย สอง ไม่แข่งด้วยราคา แต่แข่งด้วยคุณค่า ในตลาดที่เต็มไปด้วยแบรนด์ยักษ์ใหญ่ Malee เลือกใช้คุณภาพเป็นเกราะป้องกัน ไม่ยอมลดตัวเองเป็นสินค้าราคาถูก สาม การสื่อสารที่ตรงใจ Malee ขายเรื่องสุขภาพ ความสดใหม่และธรรมชาติ ซึ่งสอดคล้องกับเทรนด์โลก จิตวิทยาการสร้างแบรนด์ที่ต่างชาติไว้ใจ แบรนด์ที่ไปไกลได้ไม่ได้ขายแค่สินค้า แต่ขายความรู้สึก Malee ขายความรู้สึกมั่นใจว่า ถ้าคุณเลือก Malee คุณเลือกสิ่งที่ดีที่สุดจากผลไม้ไทย นี่คือการวางตำแหน่งแบรนด์ที่เฉียบคม เพราะมันไม่ได้หยุดอยู่แค่น้ำผลไม้เท่านั้น แต่มันคือประสบการณ์ของการได้สัมผัสคุณภาพไทย
จากโรงงานเล็กสู่ชื่อที่ต่างชาติยอมรับ ลองคิดดูนะครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้ Malee ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่ดุเดือด ต้องต่อสู้กับบริษัทต่างชาติที่มีทุนมหาศาล แต่สิ่งที่ Malee ทำได้สำเร็จ เพราะพวกเขาไม่เคยทิ้งคุณภาพ และไม่เคยหยุดเชื่อว่าของไทยไปได้ไกล และนี่คือพลังของแบรนด์ไทยที่เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ แต่มีวิสัยทัศน์ใหญ่เกินตัว ในตอนต่อไปเราจะพาคุณไปรู้จักแบรนด์ไทยอีกชุดหนึ่งที่ผลักดันวัฒนธรรมการกินดื่มของไทยไปสู่ต่างชาติ อย่าง Oishi และ Tipco ที่ทำให้โลกได้เห็นเสน่ห์ของเครื่องดื่มไทย
Oishi Tipco และแบรนด์ที่ผลักดันวัฒนธรรมไทยสู่สายตาโลก คุณเคยสังเกตไหมครับว่า บางครั้งสิ่งที่ทำให้แบรนด์ไทยไปไกล ไม่ใช่แค่สินค้า แต่คือการพาวัฒนธรรมไทยไปอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คนต่างชาติ และสองตัวอย่างที่ชัดเจนมากก็คือ Oishi และ Tipco ซึ่งไม่ได้เพียงขายเครื่องดื่ม แต่ขายวิถีชีวิตและความหมายบางอย่างที่ทำให้โลกจดจำ Oishi จากร้านอาหารญี่ปุ่น สู่การครองตลาดชาเขียว ย้อนกลับไปช่วงต้นทศวรรษที่ สองพัน คนไทยเริ่มคุ้นเคยกับร้านอาหารญี่ปุ่นมากขึ้น และหนึ่งในนั้นก็คือ Oishi ร้านบุฟเฟ่ที่โด่งดังในไทย แต่สิ่งที่เปลี่ยนเกมจริงๆ คือการออกสินค้าชาเขียวพร้อมดื่ม ตอนนั้นหลายคนยังไม่รู้จักคำว่า green tea ด้วยซ้ำ แต่ Oishi กล้าเสี่ยงนำเสนอสิ่งใหม่ และผลลัพธ์ก็คือ แค่ไม่กี่ปี ชาเขียวก็กลายเป็นแฟชั่นที่ใครๆ ก็ต้องดื่ม นี่คือบทเรียนสำคัญว่าการสร้างตลาดใหม่ มันทรงพลังยิ่งกว่าการไปแย่งชิงตลาดที่มีอยู่แล้ว ทำไม Oishi ถึงประสบความสำเร็จ หนึ่ง ใช้วัฒนธรรมญี่ปุ่นมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ คนไทยอินกับความเป็นญี่ปุ่นอยู่แล้ว การเชื่อมโยงชาเขียวกับภาพลักษณ์ญี่ปุ่นจึงได้ผล สอง จับกระแสสุขภาพ ชาเขียวถูกวางตำแหน่งว่าเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพ ดื่มแล้วไม่รู้สึกผิดเหมือนน้ำอัดลม สาม ขยายตลาดเร็ว Oishi ลงทุนการตลาดหนัก กระจายสินค้าทุกที่จนกลายเป็นของใกล้ตัว และเมื่อชาเขียว Oishi เริ่มขยายไปประเทศเพื่อนบ้าน มันก็ไม่ใช่แค่การส่งออกสินค้า แต่คือการส่งออกวัฒนธรรมการดื่มแบบใหม่ Tipco น้ำผลไม้ที่ขายทั้งสุขภาพและความภูมิใจไทย อีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจคือ Tipco ซึ่งไม่ใช่แค่แบรนด์น้ำผลไม้ แต่เป็นการบอกกับโลกว่าน้ำผลไม้ไทยมีคุณภาพระดับพรีเมียม สิ่งที่ Tipco ทำแตกต่างคือ การเลือกวางตัวเองในตลาด Health Drink อย่างจริงจัง โดยใช้ภาพลักษณ์เพื่อสุขภาพและมาจากผลไม้แท้เป็นหัวใจสำคัญ กลยุทธ์ของ Tipco คือ บอกเล่าเรื่องสุขภาพ ไม่ได้แค่บอกว่าดื่มอร่อย แต่ดื่มแล้วดีต่อร่างกาย ทำสินค้าเฉพาะกลุ่ม อย่างน้ำทับทิม น้ำแครอทที่เจาะกลุ่มคนรักสุขภาพจริงๆ ขยายสู่ตลาดต่างประเทศ โดยการใช้จุดแข็งผลไม้ไทยที่หาไม่ได้ในตลาดโลก ผลลัพธ์ก็คือ Tipco ไม่ได้เป็นเพียงแบรนด์ที่แข่งในไทย แต่ไปถึงชั้นวางในหลายประเทศ โดยเฉพาะตลาดที่ผู้บริโภคให้ความสำคัญกับสุขภาพ
การผลักดันวัฒนธรรมไทยผ่านเครื่องดื่ม สิ่งที่น่าสนใจคือทั้ง Oishi และ Tipco ใช้วัฒนธรรมเป็นอาวุธ Oishi ใช้วัฒนธรรมญี่ปุ่นที่คนไทยหลงรักแล้วต่อยอดออกไป Tipco ใช้วัฒนธรรมไทยและความเป็นธรรมชาติของผลไม้สร้างภาพลักษณ์คุณภาพ สิ่งนี้ทำให้โลกเริ่มเห็นว่า ไทยไม่ใช่แค่ผู้ผลิตสินค้าโภคภัณฑ์ราคาถูก แต่สามารถสร้างแบรนด์ที่มีความหมายได้ จิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนถึงเลือก Oishi หรือ Tipco ทั้งๆที่มีตัวเลือกมากมายคำตอบคือ ความรู้สึก ดื่ม Oishi และรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่ดูเท่และทันสมัย ดื่ม Tipco แล้วรู้สึกว่าตัวเองรักสุขภาพเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ร่างกาย นี่คือการตลาดเชิงจิตวิทยาที่ไม่ได้ขายแค่น้ำผลไม้ แต่ขายภาพลักษณ์ในใจผู้บริโภค บทเรียนที่เราได้จาก Oishi และ Tipco คือ หนึ่ง. สร้างตลาดใหม่แทนที่จะวิ่งไล่ตามคนอื่น สอง. ใช้ซอฟต์พาวเวอร์และวัฒนธรรมเป็นจุดขาย สาม. อย่าขายสินค้า ขายความหมายที่คนอยากได้มากกว่า และถ้าวันนี้คุณมีสินค้าเล็กๆในมือ คุณมองมันเป็นเพียงแค่ของที่คนซื้อกินแล้วจบ หรือคุณมองว่ามันสามารถเป็นวัฒนธรรมการดื่มที่คนอยากเป็นส่วนหนึ่ง เพราะบางครั้งสิ่งที่ทำให้แบรนด์ไปไกล ไม่ใช่แค่คุณภาพ แต่คือการเชื่อมโยงกับความฝันและอารมณ์ของผู้บริโภค และในตอนต่อไปเราจะเข้าสู่สนามรบที่แท้จริง เมื่อแบรนด์ไทยต้องปะทะกับยักษ์ใหญ่ระดับโลก ทั้งโคคาโคล่า Pepsi และแม้แต่ Red Bull ที่กลายเป็นตำนานเครื่องดื่มชูกำลังโลก
ศึกใหญ่กับยักษ์โลก Coke Pepsi และ Red Bull คุณเคยคิดไหมครับว่า ถ้าแบรนด์ไทยต้องขึ้นสังเวียนเดียวกับยักษ์โลกอย่างโคคาโคล่า Pepsi หรือแม้แต่ Red Bull ที่กลายเป็นตำนานเครื่องดื่มระดับโลก การแข่งขันนั้นจะดุเดือดแค่ไหน นี่ไม่ใช่เวทีเล่น ๆ ครับ แต่คือสมรภูมิธุรกิจระดับพันล้านดอลลาร์ ที่ใครพลาดเพียงก้าวเดียว อาจหมายถึงการหายไปตลอดกาลโคคาโคล่าและ Pepsi จักรพรรดิแห่งน้ำอัดลม พูดถึงน้ำอัดลม ใครๆก็ต้องนึกถึงสองยักษ์ใหญ่ Coke และ Pepsi ที่ไม่ใช่แค่แบรนด์ แต่คือสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมโลก Coke สื่อถึงความคลาสสิก ความสุข และครอบครัว Pepsi สื่อถึงความสดใหม่ วัยรุ่น และความทันสมัย ทั้งสองแบรนด์แข่งกันมายาวนาน จนถูกเรียกว่า Cola Wars และพวกเขาครองตลาดเกือบทั้งโลกยาวนานหลายสิบปี แต่ในสนามที่ดูเหมือนปิดตายนี้ กลับมีแบรนด์ไทยที่ยังกล้าเดินเข้าไปเปิดศึก Red Bull จากไทยสู่การเป็นตำนาน คุณอาจไม่รู้นะครับว่า Red Bull ที่โด่งดังไปทั่วโลกจริง ๆ มีต้นกำเนิดมาจากประเทศไทย ย้อนกลับไปยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กระทิงแดงของตระกูลอยู่วิทยา เริ่มต้นจากการเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง ขายให้กับแรงงานไทย คนขับรถ และชาวบ้านทั่วไป ราคาถูกและง่ายต่อการเข้าถึง แต่เมื่อโอกาสมาถึง การจับมือกับนักธุรกิจชาวออสเตรีย ดีทริช มาเทชิส ก็ได้เปลี่ยนแบรนด์นี้ตลอดไป กระทิงแดงถูกปรับสูตร ปรับภาพลักษณ์ และกลายเป็น Red Bull ที่วันนี้บินไปทั่วโลก สร้างตลาด Energy Drink ที่ไม่เคยมีมาก่อน
นี่คือการพิสูจน์ว่าสินค้าไทยสามารถสร้างตลาดใหม่ให้โลกได้ แบรนด์ไทยเจาะช่องว่างตรงไหน หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วแบรนด์ไทยจะสู้กับ Coke หรือ Pepsi ได้อย่างไร คำตอบก็คือ พวกเขาไม่สู้ตรงๆ แต่เลือกเจาะช่องว่างที่ยักษ์ใหญ่ยังไม่สนใจ หนึ่ง ตลาดแรงงานและชนชั้นทำงาน กระทิงแดงดั้งเดิมไม่ได้เจาะกลุ่มวัยรุ่นเมืองเหมือน Coke หรือ Pepsi แต่เจาะตลาดแรงงานที่ต้องการพลังงานราคาถูก สอง การตลาดเฉพาะกลุ่ม Carabao เลือกใช้เวทีกีฬาอย่างฟุตบอล เพื่อสร้างการจดจำแทนที่จะไปแข่งกับน้ำอัดลมในซูเปอร์มาร์เก็ต สาม วัฒนธรรมท้องถิ่น แบรนด์ไทยหลายรายเลือกใช้รสชาติและสมุนไพรเป็นจุดขาย ซึ่งแตกต่างจากน้ำอัดลมที่มีสูตรคล้ายกันทั่วโลก จิตวิทยาของผู้บริโภค สิ่งที่น่าสนใจคือ คนดื่ม Coke หรือ Pepsi เพราะมันคือภาพลักษณ์ของการเป็นส่วนหนึ่งของโลกตะวันตก แต่คนดื่มเครื่องดื่มไทยอย่าง Carabao หรือกระทิงแดงดั้งเดิม เพราะมันคือประโยชน์ตรงๆ และความคุ้มค่า นี่คือการวางตำแหน่งที่ต่างกันสุดขั้ว Coke กับ Pepsi ขายความรู้สึก Carabao กับกระทิงแดง ขายพลังงานจริงๆ และเมื่อ Red Bull ก้าวไปสู่ตลาดโลก มันฉลาดมากที่ผสมสองสิ่งเข้าด้วยกัน คือประโยชน์บวกกับการตลาดสุดมัน ผ่าน Extreme Sport และ Event Marketing จนกลายเป็นตำนาน ศึกที่ยังไม่จบ วันนี้ Coke กับ Pepsi ยังคงครองตลาดหลัก ในขณะที่ Red Bull ครองตลาด Energy Drink แต่แบรนด์ไทยอย่าง Carabao หรือ Malee ยังคงหาช่องว่างของตัวเองเรื่อยๆ มันเหมือนการต่อสู้ระหว่างนักมวยตัวเล็กกับยักษ์ใหญ่บนสังเวียนที่ไม่เคยใจดี แต่ประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่า นักมวยตัวเล็กก็สามารถชนะน็อกยักษ์ได้ ถ้าใช้กลยุทธ์ที่ถูกต้อง บทเรียนจากศึกนี้ หนึ่ง อย่าสู้ตรงๆกับยักษ์ใหญ่ หาช่องว่างที่เขามองข้าม สอง สร้างตลาดใหม่แทนที่จะไปแย่ง อย่าง Red Bull ที่สร้างตลาด Energy Drink แทนที่จะไปแข่งตลาดน้ำอัดลม สาม ใช้จุดแข็งท้องถิ่นให้เป็นอาวุธ ของไทยคือรสชาติ ความคุ้มค่า และวัฒนธรรม ถ้าวันนี้คุณต้องเจอกับคู่แข่งที่ใหญ่กว่าคุณ หนึ่งร้อย เท่า คุณจะเลือกสู้ตรงๆจนแพ้ตั้งแต่ต้น หรือจะมองหาช่องว่างเล็กๆ ที่สามารถทำให้คุณกลายเป็นผู้ชนะได้ เพราะในโลกธุรกิจ ผู้ชนะไม่ใช่คนที่ใหญ่ที่สุดเสมอไป แต่คือคนที่ฉลาดที่สุดในการเลือกสนามรบ และในตอนต่อไป เราจะพาคุณเจาะลึกกลยุทธ์การตลาดแบบไทยๆ ที่แม้แต่ต่างชาติก็ต้องยกนิ้วให้ว่าทำไมแบรนด์เล็กจากไทยถึงสามารถล้มยักษ์ได้จริงๆ
กลยุทธ์การตลาดแบบไทยๆ ที่ต่างชาติต้องยกนิ้วให้ คุณเคยสังเกตไหมครับว่า แม้แบรนด์ไทยจะไม่ได้มีเงินทุนมหาศาลเหมือนยักษ์ใหญ่ แต่กลับสามารถสร้างกระแสทำให้ต่างชาติหันมามอง และบางครั้งยังสร้างตลาดใหม่ที่ไม่มีใครคาดคิดได้ คำถามคือทำไม คำตอบอยู่ที่สิ่งที่เราเรียกว่า กลยุทธ์การตลาดแบบไทยๆ ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงเทคนิคทางธุรกิจแต่คือการผสมผสานระหว่างความเข้าใจผู้คนและความคิดสร้างสรรค์ที่มาจากรากวัฒนธรรมไทยเอง หนึ่ง การตลาดเชิงอารมณ์ แบรนด์ไทยเข้าใจดีว่า คนเราซื้อสินค้าไม่ใช่เพราะเหตุผลเพียงอย่างเดียว แต่ซื้อเพราะความรู้สึก ลองคิดถึง Carabao ที่ใช้สัญลักษณ์นักสู้ หรือ Malee ที่ขายความสดจากผลไม้ไทย ทุกอย่างไม่ได้เน้นแค่คุณสมบัติสินค้า แต่เน้นความรู้สึกที่ลูกค้าได้รับ นี่คือสิ่งที่ทำให้ต่างชาติต้องยอมรับว่า แบรนด์ไทยไม่ได้ขายแค่สินค้า แต่ขายเรื่องราวและอารมณ์ สอง ซอฟต์พาวเวอร์แบบไทยๆ ต่างชาติใช้ภาพยนตร์ ฮอลลีวูด หรือดนตรีเคป๊อปเป็นซอฟต์พาวเวอร์ แล้วไทยใช้อะไร คำตอบคือวัฒนธรรมครับ Oishi ใช้วัฒนธรรมญี่ปุ่น แต่ผสมวิถีการดื่มแบบไทย Tipco ใช้ผลไม้ไทยแท้ๆ ทำให้ต่างชาติสัมผัสรสชาติที่ไม่เคยเจอ Red Bull ใช้ความเป็นไทยผสมกับ event marketing จนกลายเป็นตำนาน ซอฟต์พาวเวอร์แบบไทยจึงไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่คือการหยิบสิ่งที่เป็นธรรมชาติของเรามานำเสนอในแบบที่โลกอยากสัมผัส สาม ความยืดหยุ่นและพลิกเกมเร็ว แบรนด์ไทยมักจะไม่ติดกรอบแบบ rigid บริษัทข้ามชาติ เรากล้าทดลอง ปรับสินค้า หรือแม้แต่เปลี่ยนภาพลักษณ์แทบจะเห็นโอกาส เช่น Oishi ที่จากร้านอาหารกระโดดมาทำชาเขียว แล้วประสบความสำเร็จในเวลาไม่นาน หรือ Carabao ที่จากตลาดท้องถิ่น กล้าพุ่งไปสู่เวทีฟุตบอลอังกฤษแบบไม่ลังเล นี่คือความเร็วในการตัดสินใจที่ต่างชาติหลายรายยังอึ้ง สี่ การตลาดที่ผูกกับชีวิตจริง คุณสังเกตไหมครับว่าเครื่องดื่มไทยหลายแบรนด์ไม่ได้ใช้ตลาดหรูหรา แต่เลือกเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน กระทิงแดง เริ่มจากแรงงานและคนขับรถที่ต้องใช้พลังงานจริงๆ Carabao ขายภาพลักษณ์นักสู้ที่ใกล้เคียงกับคนธรรมดา Tipco ขายสุขภาพที่ทุกคนเข้าถึงได้ มันคือการตลาดที่ไม่สร้างภาพลอยๆ แต่ผูกกับชีวิตจริง จนผู้บริโภครู้สึกว่าแบรนด์นี้เข้าใจฉัน ห้า การใช้กีฬาและกิจกรรมสร้างกระแส ต่างชาติลงทุนกับซูเปอร์โบว์หรือโอลิมปิก แต่แบรนด์ไทยใช้กิจกรรมใกล้ตัว เช่น ฟุตบอล คอนเสิร์ต หรือกีฬา extreme ที่เชื่อมกับคนรุ่นใหม่ Carabao ใช้ฟุตบอลอังกฤษ Red Bull ใช้ extreme sport นี่คือการตลาดที่ไม่ได้ขายสินค้า แต่ขายประสบการณ์ จิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ในกลยุทธ์เหล่านี้ แบรนด์ไทยเข้าใจสิ่งสำคัญที่สุดคือ การทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า นี่คือแบรนด์ของฉัน ไม่ใช่แบรนด์ที่สูงเกินเอื้อม เมื่อคนรู้สึกมีส่วนร่วม รู้สึกเป็นเจ้าของ พวกเขาจะไม่เพียงซื้อ แต่จะเชียร์แบรนด์นั้นด้วย และนี่คือพลังที่เงินโฆษณาอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้ บทเรียนที่ผู้ประกอบการไทยควรจำ หนึ่ง อย่ากลัวที่จะเล่าเรื่องราว เพราะคนซื้อความหมายมากกว่าสินค้า สอง ใช้ความเป็นไทยเป็นจุดแข็ง เพราะนี่คือสิ่งที่โลกไม่มี สาม กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเร็ว เพราะโอกาสไม่รอใคร สี่ ทำให้ผู้บริโภครู้สึกใกล้ชิด เพราะการตลาดที่แท้จริงคือการสร้างสายสัมพันธ์ แล้วคุณเคยถามตัวเองไหมครับว่าธุรกิจของคุณกำลังขายสินค้า หรือขายเรื่องราวและความรู้สึกอยู่กันแน่ เพราะบางครั้งความต่างระหว่างแบรนด์ที่ขายได้เฉพาะในท้องถิ่น กับแบรนด์ที่กลายเป็นที่รู้จักทั่วโลก ไม่ใช่คุณภาพเพียงอย่างเดียว แต่คือวิธีคุณเล่าเรื่องของมันออกไป และในตอนต่อไปเราจะพาคุณมองไปสู่อนาคต ว่าแบรนด์ไทยจะไปได้ไกลแค่ไหน และมีโอกาสสร้างยูนิคอร์นแบรนด์ในตลาดเครื่องดื่มโลกหรือไม่
อนาคตเครื่องดื่มไทย จากโลคัลสู่โกลบอลเต็มตัว คุณเคยคิดไหมครับว่าอีกสิบปีข้างหน้า เวลาคนต่างชาติเดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต เขาจะหยิบน้ำผลไม้ไทย หรือชาเขียวไทยจากชั้นวาง เหมือนกับที่วันนี้พวกเขาหยิบโคคาโคล่าหรือ Red Bull ได้อย่างเป็นธรรมชาติ นี่ไม่ใช่คำถามเล่นๆ แต่คือความเป็นไปได้ที่กำลังใกล้เข้ามา จากร้านเล็กสู่สนามโลก ที่ผ่านมาเราได้เห็นแล้วว่า Carabao Malee Oishi Tipco และกระทิงแดง สามารถก้าวจากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ไปสู่เวทีโลกได้อย่างไร สิ่งเหล่านี้พิสูจน์ว่า แบรนด์ไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้เล่นท้องถิ่นอีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นผู้ท้าชิงในตลาดโลก คำถามคือ แล้วอนาคตจะเป็นอย่างไร โอกาสใหม่ที่รออยู่ หนึ่ง เทรนด์สุขภาพและการมีสุขภาวะที่ดี โลกกำลังเข้าสู่ยุคที่ผู้บริโภคหันมาสนใจสุขภาพมากขึ้น เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลต่ำ ใช้สมุนไพร หรือมาจากธรรมชาติกำลังกลายเป็นทางเลือกหลัก แบรนด์ไทยที่มีสมุนไพรและผลไม้หลากหลาย จึงได้เปรียบมหาศาล สอง ซอฟต์พาวเวอร์ไทย วัฒนธรรมอาหารไทยกำลังได้รับความนิยมไปทั่วโลก การต่อยอดให้เครื่องดื่มไทยกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมนั้น เป็นโอกาสที่จับต้องได้ สาม ตลาดเกิดใหม่ ในหลายประเทศที่กำลังพัฒนา ผู้บริโภคยังเปิดใจรับแบรนด์ใหม่ๆ นี่คือพื้นที่ที่แบรนด์ไทยสามารถเข้าไปปักธงก่อนที่ยักษ์ใหญ่จะลงมาเล่นจริงจัง แต่ความท้าทายที่ต้องเผชิญ แต่เส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แบรนด์ไทยยังต้องเจอกับความท้าทายมหาศาล การแข่งขันด้านทุนที่ไม่อาจเทียบกับบริษัทข้ามชาติ การควบคุมคุณภาพและมาตรฐานสากล การสร้างเครือข่ายกระจายสินค้าทั่วโลก สิ่งเหล่านี้คือบททดสอบว่า แบรนด์ไทยจะเป็นเพียงดาวรุ่งชั่วคราวหรือผู้เล่นระยะยาวบนเวทีโลก ไทยจะมียูนิคอร์นแบรนด์ในตลาดเครื่องดื่มได้หรือไม่ หลายคนถามว่าประเทศไทยมีโอกาสสร้างยูนิคอร์นแบรนด์ด้านเครื่องดื่มหรือไม่ คำตอบคือ มี แต่ต้องใช้สามสิ่งนี้ หนึ่ง นวัตกรรม ไม่ใช่แค่เลียนแบบ แต่ต้องสร้างสิ่งใหม่ที่โลกไม่เคยเห็น สอง branding ที่ทรงพลัง เพราะโลกไม่ได้จดจำแค่สินค้า แต่จดจำความหมายที่มันสื่อออกมา สาม การขยายตัวเชิงรุก ต้องกล้าออกไปต่างประเทศตั้งแต่ต้น ไม่รอจนสายเกินไป ถ้าไทยสามารถรวมทั้ง สาม สิ่งนี้เข้าด้วยกัน วันหนึ่งเราอาจได้เห็นแบรนด์ไทยที่ยืนอยู่ระดับเดียวกับโคคาโคล่าหรือ Red Bull จิตวิทยาที่แบรนด์ไทยต้องเข้าใจ แบรนด์ไทยในอนาคตต้องไม่เพียงเข้าใจผู้บริโภคในประเทศ แต่ต้องเข้าใจจิตวิทยาผู้บริโภคโลก คนอเมริกันต้องการความสะดวกและพลังงาน คนยุโรปต้องการความเป็นธรรมชาติและยั่งยืน คนเอเชียต้องการคุณภาพที่จับต้องได้ ถ้าแบรนด์ไทยสามารถเล่าเรื่องราวเดียวกัน ให้เข้ากับความต้องการที่แตกต่างกันในแต่ละตลาดได้ นั่นคือจุดที่เราจะไปได้ไกลกว่าที่เคยคิด จากร้านเล็กริมถนนไทย วันนี้เราได้เห็นแบรนด์ที่ไปไกลถึงเวทีโลกแล้ว และอนาคตยังเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าแบรนด์ไทยจะมีทุนมากแค่ไหน แต่คือความกล้าที่จะคิดใหญ่ และความเชื่อว่าของไทยดีพอสำหรับโลก คำถามที่อยากฝากให้คุณคิดปิดซีรีส์นี้ ถ้าวันหนึ่งแบรนด์ไทยจะกลายเป็นชื่อที่ผู้คนทั่วโลกจดจำ คุณคิดว่าแบรนด์นั้นจะเป็นใคร หรือบางทีมันอาจจะเป็นแบรนด์ที่ยังไม่เกิดขึ้นในวันนี้ แต่กำลังรอใครสักคนที่มีความฝันใหญ่พอที่จะสร้างมันขึ้นมา และคนคนนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้